สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Talkkaido ครับ รายการที่เราจะมาคุยกันไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเราจะได้ไปคุยกันที่ฮอกไกโดครับผม
อืม
ครับผมผมแบมครับ เข้าแบบ
แบมเหรอ
เข้าแบบเร็วๆเลย
<laughs>
ไม่ไม่ใช่พัก ไม่ใช่พักผมแบม
อ๋อโอเคโอเค ครับโด่งครับ จากลาดพร้าว
แล้วก็ เข้ามาค่ะ
เข้ามาจากไหนครับ
<laughs> แอล เอ็ม พี พี ค่ะ
อ่า
อืม
มีคอมเมนต์จากคลิปที่ผ่านมาที่หนูไปพูดว่า บี เอ็น เค อ่ะ
อืม
อืม
ก็มีคนมาให้ให้ให้คำกระจ่างว่า บี เอ็น เค อ่ะเขาจะมี catchphrase เป็นของตัวเอง
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่พี่จะพูดตอนนั้นแต่พี่จำไม่ได้
อืมอ่ะพี่
อืม
เออ
โด่งคิด catchphrase ของตัวเองขึ้นมา
ตอนนี้เหรอ
อืม
ก็นี่ไงโด่งครับจากลาดพร้าว
อันนี้ก็คือเป็น catchphrase ของเราแล้วอ่า
อ่ะก็เป็นได้ก็เป็นได้เออ
ก็คือเข้ามาจากเล่ามาปั๊บปิ้งนะคะ
อืม กลัว
ก็นี่ไงพักโกแบม
อ่ะ
แบม
I'm from Korea
แบม จากพักโกแบม
อ๋อแบมจากพักโกแบมเหรอ
<laughs>
โอ้ปวดหัว
อันนี้เป็นสมญาไง
เอาเอาสายหนึ่งเหอะ
สายหนึ่งใช่ไหม
แบมแบมสายหนึ่งครับอืม
สายหนึ่งอืมวันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยครับ
คือว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
หนูอ่ะได้ไปดูหนังมา
ดูหนัง
หนังที่แบบอยากดูมานานแล้วอะไรเงี้ย
ภาพยนตร์
เออ ภาพยนตร์
ซีรีส์
ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์
เรื่อง Me Before You
Me Before You
อืม
อืม
คือไม่แน่ใจ
ฉันก่อนเธอ
อ่า พี่โหน่งเคยดูปะ Me Before You
ไม่เคยเคยได้ยินเนี่ยครั้งแรกเลย
ที่ ไม่เคยดูหรอ
ไม่เคยดู
ที่โปสเตอร์มันจะเป็นรูปผู้หญิง
ชุดสีแดง
ชุดสีแดงแล้วก็นั่งอยู่บนตักของผู้ชายที่ใส่สูท แล้วพวกเขาอยู่บน
เคยดูเคยดู
อ่าจำได้แล้ว
วีลแชร์
ที่ที่เป็นเหมือนกับว่าพระเอกเขาพิการ
อืม
ช่วงล่าง
ใช่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่คอลงมาเขาพิการหมดเลย
รอ
ใช่ แบมเคยดูไหม
เคยดูแต่ว่านานนานมากๆแล้วที่ได้ดู
เออ ฉันอะก็เคยดูมานานมากๆแล้วเหมือนกัน
อืม
แล้วตอนนั้นอะก็รู้สึกว่ามันก็แบบ มันก็ดีนะ แต่พอเรามาได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งอะ เป็นหนังแบบ
อ่า
หนังเก่าที่เราเอามาดูใหม่อะ มันให้ความรู้สึกใหม่เหมือนกันนะ
เอ้ยมัน มันถือว่าเป็นหนังเก่าแล้วใช่ไหมมันปีกี่ปีมาแล้วนะ
เฮ้ยทำไมพี่มองมันไม่เก่าอ่ะ
มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น
ก็มันก็
แต่คือเราดู
อ่ะ
เออ
ไว้นานแล้วไงคะ
เอางี้ดีกว่ามันมันฉายปีอะไร
นี่ไง เนี่ย ขอเสิร์ชก่อน
เฮ้ยหนังหนังเก่าสำหรับพี่มันต้องยี่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีคือหนังเก่าอ่ะมันจะมีหนังเก่าที่เราจำได้กับหนังเก่าที่เรารู้สึกว่ามันเก่าในที่นี้ก็คือมันเกิดก่อนเราเกิด
อ่า
อืมอืม
อ่าแต่ถ้าเกิดหนังเก่าที่เราจำได้คือมันเกิดมาพร้อมๆเราแล้วเราดูมันสมัยเด็ก
อ่า
ให้อย่างเงี้ยพี่เรียกหนังเก่าแต่ถ้าเกิดอร่อยอ่ะเรียกหนังไก่
ไปหนังไก่ได้เหรอ
ใช่ไหม
ก็ก็กรอบดี
ใช่ป่ะเคยกินป่ะ
เออตอนนี้ผมว่าเริ่มอยากกินมา
หนังไก่มาเล่าเมา
ไม่ถ้าเกิดเรา
หนังเก่ามาเล่าใหม่
ถ้าเรากินหนังไก่
<laughs> อุ้ยชื่อปกคลิป
เอาชื่อคลิปเหรอ
หนังไก่มาเล่าเมา
เอออันนี้ หนังเก่ามาเล่าใหม่
ถูก
เออ
อืม
ถ้าเรากินหนังไก่ตอนดูหนังเก่าด้วยยิ่งอร่อย
อ่า
ถูก แต่มันหนวกหัว มันกรุบกรับ
เออเออว่ะ
อืม
เขาป๊อปคอร์นมันก็กรุบกรับนะคนยังกินเลยตอน
แต่มี
เออ
ดูหนังเลย
Before You สองพันสิบหก
สองพันสิบหกเหรอ
สิบปี
ก็ประมาณสิบ
เกือบสิบปีเก้าปี
สิบปี
สิบปีแล้วแหละ
ถือว่าเป็น หนังเก่าแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้เก่ากับช่วงชีวิตของเรา
ยัง
ที่เรา
อ่
อืม
เติบโต
า
มาพร้อมกับมันดีกว่าอืม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย
นั่นแหละ
อ่ะ
ทำไมทำไมมันยังเหมือนไม่นานเลยวะ
ประเด็นอะความรู้สึกหนูอะที่จะเอามาพูดให้เป็นหัวข้อในวันนี้ก็คือแค่
หนังไก่
หนังไก่มาเล่าเมาไง
โอเค
อ่า
ว่า แค่จะบอกว่าหนังที่เราเคยดูหรือหนังสือที่เราเคยอ่านอะพอเราเอามาอ่านอีกครั้งนึงเอามาดูอีกครั้งนึงอะมันให้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้
อืม
แง่คิดอะไรที่เปลี่ยนไป
มันไม่เหมือนเดิมเหรอ
เพราะว่าความคิดของเราอ่ะมันเติบโตขึ้น
อืม
อ่
อืม
หรืออาจจะเด็กลง
า เติบโตขึ้นดี
โตขึ้นสิ
เติบโตขึ้นใช่ไหม
<laughs> เราคิดอะไรนอกกรอบมากขึ้น
เออ
เออ
อะไรอย่างนี้อืม
แต่พี่จะไม่ค่อยเป็นคนที่เอาของที่เคยทำแล้วกลับมาทำใหม่
จริงเหรอ
มากขนาดนั้น
อืม
อย่างเช่น เกมที่เคยเล่นแล้วอ่ะก็ไม่ได้ย้อนกลับไปเล่นเกมเดิม
ไม่เคยเลย
เคยแต่ว่าไม่ไม่ได้บ่อย จะน้อยจริงๆเป็นแค่บางอย่างจริงๆที่จะย้อนกลับไปทำเหมือนเดิม
จริงเหรอแบมอะ
แต่เกมรีเมคพี่เล่นไหม
เกมรีเมคเล่นดีมันถือเป็นเกมใหม่
อ่ะถือเป็นเกมใหม่ใช่ไหมสำหรับพี่
เออ อะอย่าง Final Remake อ่ะ
ผมว่าอยากใช้คำว่ารีเมคเลยผมว่ามัน <laughs> มันเปลี่ยนไปเยอะนะ
เออมันเกมใหม่ใช่ไหมล่ะ
เออ แต่ นิยามคำว่ารีเมคจริงๆมันคือแค่
ทำซ้ำ
ทำซ้ำอ่ะแต่อันนี้มันเหมือนเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
อืม อาจจะแต่ถ้าเกิดเป็นเกมรีเมคพี่ไม่ค่อยเล่นอย่างเช่นไอเนี่ยไอ Dark Souls Remake พี่ก็ไม่ได้เล่น
อ่า
เออถ้าเกิดมันเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างอ่ะพี่ก็จะไม่ไม่ได้มองว่ามันต้องแบบเล่นเป็น
เหมือนเหมือน
day one หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเก็บเป็น choice ว่าเราอาจจะเล่นก็ได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบวอนขนาดนั้น
ใช่ ใช่ใช่แสดงว่าข้าวหมากเป็นคนที่ กลับไปทำอะไรเก่าๆ
ใช่เรื่อยๆบ่อยหนังเนี่ยวนดูบ่อยมากแต่จะไม่ได้ดูถี่นะคะอาจจะแบบปีนึงวนกลับไปซ้ำสักรอบอะไรเงี้ย
เรื่อยๆใช่ไหม เออ อืม
อืม
มันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบอยากกลับไปรู้สึกดีๆกับแบบเดิมอีกอะไรเงี้ย
แต่หนังไก่พี่กินซ้ำบ่อยนะ
เพราะมันอร่อย
ก็มันก็ไม่เก่าด้วย
เออมันไม่เก่ามันเป็นหนังไก่ใหม่
<chuckles> อร่อย
เฮ้ย <laughs> หนังไก่ใหม่
หนังไก่ใหม่อะไร
<laughs>
อะไรคือหนังไก่ใหม่
เอ้าหนังไก่ทอดใหม่ไง
เออหนังไก่ใหม่
เออ
เออถ้ามันอันเก่ามันจะไม่กรอบ
ใช่
หนังไก่เหมา
แต่ปกติอ่ะพี่เป็นคน
ยังไม่เหรอ
พี่เป็นคนไม่กินหนังไก่นะ
อุ้ยจริงเหรอ
เอออย่างเวลาพี่สั่งข้าวมันไก่พี่จะสั่งไม่เอาหนังตลอดเลยสังเกตปะ
แต่ถ้าทอดจะกิน
แต่ถ้าเป็นหนังไก่ทอดอ่ะพี่จะกิน
อุ้ยหนูกินหมดเลย
แบบพวกเค เอฟ ซี อย่างเงี้ยถ้าเป็น
อืม
ถ้ามาเป็นไก่สูตรอะไรนะสูตรไก่กรอบอ่ะ
อืม
หนังไก่นี่คือ
The best
มันคือซอสของพี่เลยอ่ะ มันคืออยู่ที่อยู่ข้างบนเลยอะเอาอันนี้ไปกินก่อนเอา
โอ้ยหิวอ่ะ <chuckles>
เอาจักกะบี้
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่หันหันด้านที่ถูก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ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 
<laughs>
<laughs>
จักกะบี้จักกะบี้อร่อยมาก
จ้างได้นะคะกินจน <chuckles>
กินจน จะเปลี่ยนชื่อเป็นจักกะบี้แล้วเนี่ย
<chuckles>
อันนี้คือ เอ เอส มานะครับ
มกบัง ทาคาบี้
อื้อหือ อื้อหือยังไม่แบ่งอีกยังไม่แบ่งอีก
โอ้ยอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
จะทำเหี้ยเนี่ย
เราเราเราพูดถึงไหนแล้วนะอ่ะ
แล้วพวกหนังอะการ์ตูนอย่างเงี้ยแบมวนกลับไปดูบ้างไหม
นานๆทีว่ะ
มีเรื่องอะไรที่กลับไปดูอยู่เรื่อยๆหรือบ่อยๆบ่อยที่สุด
เพราะพูดว่าโคนันนะ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมกลับไปดูโคนันเพราะว่าตอนเด็กอ่ะเหมือนเราดูแบบ
ดูข้ามป่ะเออดูไม่ต่อเนื่อง
ดูข้ามๆอ่ะแล้วเราไม่รู้เรื่อง
อันนั้นไม่นับอะ
อืมไม่นับเลยเหรอ
มันต้องเป็นอะไรแบบที่แบบอุ้ยเราชอบเรื่องนี้จังเลยอะไรเงี้ย
คือทำจบแล้วแล้วกลับไปย้อนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เออ
มีเรื่องโค้ดกีอาร์ตแต่ว่าอันเนี้ยกลับไปดูเพราะว่าชวนเพื่อนดู แล้วเราดูด้วยเข้าใจปะ
อืมแต่ถ้าไม่ดูมันมันเสียฟอร์มใช่ไหมต้องดู
อืม
อืม
ด้วยสักหน่อย
แบบเราเป็นคนชวนอย่างเงี้ยเราเป็นคนแชร์อะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนดูด้วยอะไรเงี้ย
เออ แต่เขาหมากชอบบอกเลยว่าเขาหมากชอบกลับไปดูหนังเก่าๆแบบเชอร์ล็อกโฮมหรือว่า
ใช่
ไอ
วนกลับไปดูบ่อย
อะไรนะซีรีส์เกาหลีที่ชอบอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งไปวนดูเรื่องถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีนะ
อืม
อันเนี้ยแบมก็ไม่เคยดูพี่โด่งก็ไม่เคยดูก็คือเรื่องว่า Moon Lover
Moon Lover
ใช่ Secret เอ้ย Scarlet Heart Choreo อะไรสักอย่าง
ใครเล่นอ่ะ
ไอยูเล่นเป็นนางเอก
ไอยูเล่นเป็นนางเอก
ใช
ไอ่ไอยูเป็นอะไรเกี่ยวกับดวงจันทร์ปะ อีกเรื่องหนึ่งก็ลู
เนาะ
ลูน่าเออ
น่า
อืม
ไม่แต่เขามาเหมือนชอบดูหนังไอยูนะพี่สังเกต
จริงๆอ่ะ
ใช่ป่ะ
เรื่องเนี้ยไม่เคยคิดอยากจะดูเลยครั้งแรกแต่ดูเพราะว่าอยากดูไอยูเพราะเราชอบไอยูมากอืมแต่กลายเป็นว่าโอ้โหหนังมันเอยซีรีส์มันดีก็เลยกลับไปดูบ่อยๆแต่ก็มีหลายเรื่องที่ของไอยูที่ดูแล้วก็จบเลยแบบไม่ได้ประทับใจอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นหนังอ่ะพี่มีย้อนกลับไปดู
The Lord
อ่า The Lord of the Ring แน่นอน
ชัวร์
โหพี่ว่าดูเกินสิบรอบอ่ะดู
เชื่อ
จริงเหรอ
ดูเกินสิบรอบแน่ๆไม่แล้วไม่ได้ดูทั้งเรื่องเลยนะ ดูเฉพาะฉากที่อยากดูด้วย
เอ้า
อื ม
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
คือเป็นหนูอ่ะหนูจะเริ่มดูใหม่หมดเพราะว่า
มันต้องแบบ
มันจะค่อยๆบิ้วมาเรื่อยๆไง
ก็ก็มีรอบที่ดูใหม่ทั้งหมดด้วยแล้วก็เวลาเราสมมติเราเปิด YouTube ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะชอบมีพวก
คาร์ดซีนเออ
คัดมาระหว่างแบบบางทีบางวันอ่ะเปิด YouTube เล่นๆมาจะหาอะไรดูอ่ะแล้วไปเจอช่องที่แบบว่าเขาตัดฉากแอคชั่นใน The Lord มารวมกันน่ะพี่ก็ดูนะ แล้วก็ดูแบบดูเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม อืม
ดูไปด้วยเปิดไปเรื่อยเลยอะ แล้วก็แบบ
อืม
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
รู้สึกดีแล้วพอดูจบบางบางวันอ่ะกลับไปดูตัวเต็มต่อเลย
อืม
อืม
คือผมเป็นพวกที่แบบ เวลาดูซ้ำสองอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าความสนุกมันน้อยลง
น้อยลง
อยู่แล้วแหละ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราจำรายละเอียดได้เพราะเราเพิ่งดูอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยกลับไปดูแบบพวกหนังเก่าๆที่เราเคยดูแล้วจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ เออแต่มีเรื่องนึงดูแล้วสนุกขึ้น
เดี๋ยวต้องลองกลับไปดู
อันนี้ส่วนตัว
เนี่ย
Interstellar
ทะยานดาวกู้โลก
เฮ้ยทะยานดาวกู้โลกใช่
มันเหมือนกันเข้าไปเก็บรายละเอียดซ้ำๆป่ะ
ใช่ใช่ตอนแรกดูในโรง
อืม
ดูกับเพื่อน ตอนนั้นฝึกงานอยู่จำได้เลยหรือทำงานนี่แหละช่วงปีแรกๆของการทำงานน่ะ
อืม
หนังโนแลนเข้าต้องไปดูเพราะว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าดูหนังโนแลนแล้วมันเท่
อืมก็โนแลนอะใช่ไหม
เออ แบบออกจากโรงมาจะ ใช่ไหม
คนนี้แม่งเดินออกจากหนังโนแลนว่ะ
เออ
เออ
อ่ะพี่ไปดูสมมติไปดูเข้ามาอย่างเงี้ย เป็นไงสนุกไหม ตอบไม่หนุกไม่ได้นะหนังโนแลนต้อง
ต้องบอกว่าสนุกก็ใช้ได้
ก็ ก็จะได้อยู่ใช้ได้อยู่แบบ
เฮ้ยกูกูชอบนะเว้ยเออ
ชอบชอบแต่ในหัวคือไม่รู้เลยเลย
<laughs>
อันเนี้ยคือผมมันไม่ได้ดู Inter Interstellar ในโรงเพราะว่า
เออ
เหมือนตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้จักโนแลนเท่าไหร่แต่ว่าไปดูหนังโนแลนในโรงจริงๆก็คือเรื่อง
อืม
Tenet
เทนเน็ต
เออ
รู้เรื่องไหม
ตอนออกมาเฮ้ยสุดแม่งโคตรมันเลยว่ะแม่งตรงนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนู้น
เออ อย่างดี เออ
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก <laughs> พูดเอาเอาเท่อะมันเป็นความเข้าใจแบบ รู้สึกว่าเข้าใจในบางเรื่องแต่บางเรื่องมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ
เรารู้ว่า อ่าเรารู้ว่ามันจะไปทำอะไรจุดจุดจบเป็นแบบไหน
อืม
แล้วแต่เราไม่เข้าใจใน ไอ้นี้มันอะ
motivate มันเหรอ
เออแบบทฤษฎีของมันอะ
อืมอืมอืม
ค่อนข้างงง
เออไอเรื่องเนี้ยมันเลยทำรู้สึกว่าการกลับไปดูซ้ำอ่ะมันทำให้เราเข้าใจกับบริบทหนังมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
อืม
อืมเทนเน็ต
พี่เป็นสิ่งเนี้ยกับ Interstellar เว้ย
พี่ดูไปกี่รอบละ
ดูไปหลายรอบอยู่รู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบ
อืม
มัน มีวิทยาศาสตร์รองรับ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ชูเรื่องวิทยาศาสตร์แต่เขาชูเรื่องอารมณ์ อ่าพอ
อืม
อืม
ไปดูตอนแรกอ่ะเราจะไปจับว่าหนังโนแลนมันต้องมีทฤษฎีนู่นนี่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบไปหมกมุ่นอยู่กับเฮ้ยวิทยาศาสตร์อย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงๆพอมาดูรอบสองอ่ะรู้สึกว่าไอ้ฉากที่พ่อกับลูกเขาคุยกันอ่ะอันนั้นน่ะดีสนุก
มัน impact เลยอะ
เออสนุกมากเลยชอบเลย
แล้วกลับไปดูก็เพิ่งรู้ว่าทิโมธีเขาเล่นด้วย
ใช่
จริงเหรอ
จริงจริง
ทิโมธีชาลเมตเขาเล่นด้วยแต่เขาไม่ได้แบบบทเขาเด่นนะเขา
จริง เล่นเป็นลูกชายอ่ะ
ลูกสาย
เออลูกชายลูกชายคนคนโตอ่ะที่ขับรถไปล่าโดรนกันอ่ะตอนแรก
ลูกชายลูกชาย
จะบอกว่าหนูไม่เคยดู
อืม
Interstellar
เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่งั้นจะนั่งเงียบอยู่อย่างนี้เหรอ
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
เขา ผิดหวัง
เอางี้เอางี้ตอน Interstellar มันออกมา <laughs> หนูอ่ะยังไม่ค่อยอินหนังแบบวิทยาศาสตร์ อะไรแบบนั้น
หนังไซไฟ
เออไม่ไม่ได้อินหนังแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเราจะต้อง
อืม
เข้าใจโนแลนอ่ะ
อ่า
ก็เลยไม่ได้เอาตัวเองไปดูอะไรอย่างนั้น
เขามาอยู่ในโลกเวทมนต์ไง
ถูกถูกอันนี้จริงอันนี้
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
มันมันไซไฟเนาะ
จริง มันเป็นยุคแห่งการที่เรายังอยู่โลกเวทมนต์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนาเนียเพอร์ซี่แจ็คสันแฮร์รี่พอตเตอร์
ถูกถูกค่ะ
อืม
เอ้ยโนแลนเขาเคยทำหนังแฟนตาซีไหม
แฟนตาซีเหรอ
แฟนตาซีโนแลนอะ
แฟนตาซีคิดไม่ออกว่ะ
ส่วน
search เลย
คิดไม่ออกว่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่ามีไซไฟมารองรับอย่างเช่นไอ้เรื่องไอ้มายากลน่ะ ก็ยังมีความเป็นไซไฟ
อ่า เออว่ะมายากล เออเป็นไซไฟ
ใช่ใช่มีมีทฤษฎี
มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์
เออมีเทสลา
อ่า
มีอะไรนู่นนี่
แล้วมีอะไรกัน
มี
Inception ก็ไม่ไม่แฟนตาซีหรือแฟนตาซีวะ
ก็ยังมีความเป็นไซไฟเพราะว่ามันก็มีเครื่อง
เออมันส่วนใหญ่เขาทำแบบไซไฟเนาะ
ใช่ไหม เออ
อืมอยากเห็นโนแลนทำแฟนตาซีวะเขาจะทำได้วะ
พี่ว่ามันจะแปลกๆนะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวเขาจะทำไอ้นี่หนังใหม่เขาอะ Odyssey อะ
อ่า Odyssey เดียวกันปะวะ
Odyssey เดียวกันไอ้เนี่ยเล่นอะไอ้เอาทอมฮอลแลนด์มาเล่น
หรอ
เออเห็นเป็นภาพหลุดออกมา
มันเกี่ยวกับอะไรครับผมยังไม่เห็นเลย
น่าจะเป็นวรรณกรรมแบบโบราณของกรีกโรมันอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอกรีกโรมันเหรอ
ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะแฟนตาซีไหม
ใช่ ใช่ Space Odyssey ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ Odyssey หนูก็งงว่า
ไม่ เนี่ย เราก็เก่าเกิน
อันนี้ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น
ลิง
พี่เคยดูกับเพื่อนไม่ ไม่
Space Odyssey เหรอ
พี่เคยดูหลังเบาะเพื่อนที่ห้องเพื่อนพี่เปิดมาดู
Space Odyssey อะนะ
ใช่ใช่สองพันหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
สแตนลีย์คูบิกอ่ะ
คือหนูดูเพราะว่า ตอนปีหนึ่งอาจารย์บังคับดูไง
อืม
ลิงกับแท่งหินอะ
เออ
ไม่เคยดูครับ
พี่เห็นเพื่อนพี่ดูเว้ยแล้วพี่ก็แบบ ดูหนังเรื่องอะไรวะ เฮ้ย หนังในตำนาน
อืมคลาสสิก
สองพันหนึ่ง Space Odyssey เรื่องเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวกูลองดูกับมึงสิแล้วมันเป็นฉากที่มันกำลังเข้าอุโมงค์มิติเวลาที่มันแบบมีภาพ
เออ เออ
อยู่งั้นประมาณสองนาทีอ่ะพี่ไปเล่นเกมต่อเลย
และนี่
คือ
นี่คือสีหน้าของคนไม่ได้ดู
หนูจำได้ว่าอาจารย์เปิดให้ดูในห้องด้วยซ้ำอะ
อืม
หลับ
หลับเลยเหรอ
หลับเลย
นี่พูดแบบว่าเหมือนเราไม่เรียนศิลปะเลยนะ แต่ความสัตย์จริงอะอะไรที่เราแบบว่าไม่เข้าไม่ถึงก็คือนั่นแหละ
คือ หนูว่า
ที่มันหนังอาร์ตเหรอ
ใช่ใช่มันเชิงหนังอาร์ตเปล่าวะ
พี่ว่ามันเป็นหนังที่ถ้าดูเจาะ detail มันดีแน่ๆมันจะมีอะไรแฝงอยู่ตลอดเวลา
อืม
อ่า
ทั้งองค์ประกอบภาพทั้งเทคนิคการถ่ายทำมันน่าจะ perfect ที่สุดในยุคนั้นน่ะเก่ามาก
แสงสีอะไรอย่างเงี้ย
แสงสีอืม
คือหนูคิดว่าหนู anti ตอนนั้นเพราะว่า มันเป็นคำสั่งให้ดูไง
เออมันไม่ได้มาจากการที่เราไปดูเองใช่ไหม
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งใจเราแบบว่าเฮ้ยอยากลองดูตังเลยอะไรเงี้ยหนูก็จะตั้งใจนั่งดูนะ
อืม อืม
หลายๆเรื่องก็เป็นอย่างนั้น
อืมเข้าใจได้
อืม
ผมไม่ได้เรียนวิชาอะไรอย่างนั้นว่ะแต่ว่ามันมีวิชาที่เขาให้ผมดูหนังเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นวิชา
เออ อืม
thinking
หนังไก่ป่ะ
หนังไก่กรอบเลย เป็นวิชาเลยกับ
หนังไก่มาเล่าเหมา
เกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับวิชาการ thinking อ่ะความคิดอ่ะมันเขาเขาได้เปิดไอ้นี้ให้ผมดู
อืม
Three Idiot
ทีอีเดียตเฮ้ยสนุกนะ
หนังอินเดียเคยดูป่ะ
เออ
ไม่น่าเคยนะ
ไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยมันเป็นหนังที่มัน
แต่มีคนพูดคนพูดเยอะขึ้นบ้างนะ
มันแบบเป็นหนังที่ให้ความหมายกับการเรียนรู้อ่ะ
เออ
อ่
เออ
อีกเรื่องหนึ่งก็นี่
า
พี เค
มันคือคนเดียวกันเล่นใช่ไหม
คนเดียวกันคนเดียวกัน
แต่ว่ายังไม่เคยดูนะ
ที่หน้าตาอย่างเงี้ย
ถ่ายกล้องดู
<laughs>
คือในอินเดียรู้สึกว่าคนพระเอกคนเนี้ยเขาเล่นหลายเรื่องมากดังเลยอ่ะ
ดังดังเลยแบบเฮ้ยเขาเป็นคนหน้าตาที่แบบ สามารถใส่ emotional ได้เยอะมากนึกถึงมิสเตอร์บีนอะ แต่ว่าตัวนี้คืออาโนอะ
อืม
เขาชื่ออะไรอะ
อืม
จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้
พีเค หนูนึกออกนะเขาชอบเรียกว่าพระเอกพระเอกหนังอินเดียใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่ว่า
เฮ้ยแต่ พีเค สนุกพี่โคตรชอบเลย
ทีเดียก็สนุกผมเป็นเป็นตอนแรกที่เปิดมาผมไม่เปิดใจกับหนังเรื่องนี้เลยเพราะว่า
สนุกใช่ไหม อินเดีย
มันมีความแบบ นายจ้านายจ๋าแบบเต้นอะ
เออใช่ใช่
อุ้ยแบบ
ได้วะมันมีความเต้นอะก็เลยไม่ค่อยชอบเรื่องแบบ
อืม
เออ
จังหวะเต้นอะไรอย่างแต่ว่าดูเรื่องเนี้ย
เกะกะเขย่า
แต่ดูเรื่องนี้มันสนุกเว้ย
เออ
มันมีความแบบตลกแล้วก็แบบเสียดสีไปในตัว
อืม
ใช่ใช่
อืมเป็นหนังที่ดี
เหมือนจะพุ่มกับเดียวกันมั้งถ้าจำไม่ได้นะคุณคุณ
เอาแนะนำครับแนะนำทีเดียด
พี่ว่าเป็นหนังอินเดียที่เข้าถึงง่าย พี เค กับ Three Idiots เนี่ยแบบมันคลาสสิกอะ
อืม
ตลกตลกแบบโคตรตลกเลยอะ
หนูอะเรียนวิชา Color and Lighting ในภาพยนตร์แบบว่าเนื้อไหมแสงและสีในในภาพยนตร์
อืม grading ใช่ไหม
ไม่อันนั้นอันนี้เรียนเป็นทฤษฎีเรียนเป็นความ
อ๋อทฤษฎี
อืม
เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีเนี่ยแหละ Space Odyssey ใช่ป่ะแสงสีก็มีเรื่อง
อืม
Her
เรื่องเฮอเออ
มีเรื่อง Her ใช่ไหมหนูมี In the Mood for Love หรอหนังฮ่องกงหนังไต้หวันหนัง
ไม่เคยดู
เหมือนหนังแบบ หนังอินดี้อะไรเงี้ยแล้วก็มี
หนังสีแปลกๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็มี Godfather
อืม
Godfather ก็ไม่เคยดู
ดู
พี่ดู
เขาบอ
จนแบบ
ไม่ดูไม่จบว่ะ
กว่ามันดีมาก จริงเหรอ
มันไม่รู้ดีไม่ดีแต่คือเขาบอกว่าถ้ามันคงดีแหละแต่พอตอนนั้นใจเรามันมันไม่อยากดูอ่ะ
อืม
อืม
มันก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่หนังพวกนี้สีสวยจริง
อืม
ทุกเรื่อง
ก็คือหนูเรียนวิชา Color and Lighting ไงมันก็เลยต้องแบบดูเป็น
เออ
อย่างนั้นแหละ
ดูเพื่อเรียนรู้
อืม
แต่หนังที่ แบบว่า top ในดวงใจหนังเก่าอ่ะหนังเก่าอ่ะที่ไม่ใช่หนังไก่อ่ะ ที่
ที่เล่าเมา
ที่เล่ามาที่ top ในดวงใจอ่ะ
หิว
ของพี่ยังไงมันก็ต้องเป็นไอ้นี่ว่ะแจ็คกบี้เอ้ยเป็นไอ้นี่ <laughs> เป็น Jurassic Park
อ่
อืม
คือพี่ไม่ใช่คนที่ดูหนังแบบ
า
สวยงามหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนังที่ทำให้เราสนุกอ่ะ
อืม ดูเอาสนุก
หนังสนุกมันก็คือหนังที่เราให้เราได้รับสารเต็มที่ใช่ไหม
อืม
Jurassic Park มันสนุกอ่ะภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
ไม่ปฏิเสธเลยหนุกจริง
มันสนุกแบบ ต่อให้เราไม่รู้จักไดโนเสาร์มาก่อนเลยเราก็ยังรู้สึกสนุกกับมันได้
หนูก็มีนะ
เรื่องอะไร
มีหนังในดวงใจที่แบบเราดูตอนเด็กแล้ว ชอบมากๆอ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ไม่อันนั้นละไว้นั้นชอบอยู่แล้วแต่ว่าอันนั้นเป็นชอบในอีก
อ่า
แง่หนึ่งแต่อันนี้ก็คือชอบในฐานะที่มันเป็นหนังที่มันสื่อสารอะไรกับเราแล้วเราตอนเป็นเด็กแล้วเราได้เต็มที่อ่ะ
อืม อืม
คือ Spy Kids
เออ <laughs> ตอนเด็กก็ดูนะ
หนูชอบมากหนูแบบรอทุกวันว่าเมื่อไหร่พ่อจะเฉลยว่าเราเป็น
เอ้ยแสดงว่า
spy
<chuckles> คือเขาหมากดูผ่านไอ้นี่ปะช่องพวกช่อง
ยู บี ซี เงี้ย
จำไม่ได้คือตอนนั้นน่าจะเป็น feel แบบเช่าหนังมาดูอ่ะ
อ๋อเป็นเช่าเหรอ
วิดีโอเงี้ยเหรอ
เออ
อืม
โอ้
เหมือน
เคยดูว่า
ชอบ
ไอ้พวกอะไร
Spy Kids
สปายคิดมาก
ไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่พวกช่องเจ็ดหรือช่องสามเลยไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แต่ว่าเมื่อก่อนดูเหมือนกัน
เออ ทันนี่ว่าบิ๊กซีนีมา
ทัน
อะไรประมาณนั้นแหละครับ
เออเฮ้ยมันยังมีอยู่ป่าวะปัจจุบันเนี่ย
กลางคืนใช่ไหม
โอ้
น่าจะมีนะ
ของพี่มันจะมี ถ้าเกิดเป็นพวกหนังที่เอามาฉาย มันจะมีหนังดังแดนมังกร บิ๊กซีนีมา
อืมอืมอืม
<laughs> ตำนานรักดอกเหมย
อืม
ที่จะเอามาฉายอ่ะจะมีพวกนี้
เดี๋ยวนี้มันเหมือนจะเป็นช่องโมโนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ตามทีวีเลยเดี๋ยวนี้
เห็นปู่ชอบนั่งดูหนังฝรั่งช่องโมโน
จริงเหรอปู่ดู Spy Kids เหรอ
ปู่ดูอะไรไม่รู้หนูปู่ดูอะไรอ่ะ
หนังไก่
ปู่บอกหนังฝรั่ง ดูรู้เรื่องเหรอมันพูดไทย
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเก่งเนาะพูดไทยได้
พูดไทยด้วย
เก่งว่ะ
เผาปู่ไม่ใช่เออเขาก็ชอบโมโนเลยแต่นั่นแหละ Spy Kids อ่ะชอบมากเพราะว่ามันเป็นแบบเด็กที่ไป
เออ
adventure แล้วมันช่วยโลกใบนี้ไว้อ่ะ
เออ
เคยดูนี่ป่ะ Shark Boy and Lava Girl
ไม่เคยเรื่องอะไรวะ
มันคล้ายๆกับ Spy Kids นี่แหละมัน
เรื่องอะไรอ่ะ
production มันคล้ายๆกันเลยที่มันเป็นแบบเด็กคนหนึ่งเป็นแบบถูกฉลามไปเลี้ยงแล้วโตมากลายเป็น
ฮะ
Shark Boy
อันนี้เกรดบีป่ะเนี่ยหรือว่า
เออเกรดบีปะเนี่ย
มันคล้ายๆ Spy Kids เลยแต่ผมผมว่าอยู่อยู่พวกนั้นเลยตอนนั้นแหละ
หรอ แรงเดียวกันเลยเหรอ
เอาว่าทุกคนไม่รู้จักเลยเหรอ
ไม่เคย
เออ
เคยดูตอนเด็กๆก็เพิ่งสนุกอ่ะ
อินเสิร์ตมาเลยมันเรื่องอะไรวะไม่เคยได้ยิน
ผมผมจำในเรื่องไม่ได้แล้วแต่ว่าจำได้ว่าชอบมากตอนนั้น
อืม
แล้วยิ่งไอ้ภาค Spy Kids ที่มันไปเกาะ ที่มีสัตว์ประหลาดเยอะๆอะ
อ่า
เท่มากเลยเหมือนพี่โด่งดูจูราสสิกแหละ
ต้องดูด้วยนี่ได้ป่ะ แว่น
แว่นเออ
เคยพี่เคยมีแผ่นมันพี่เคยมีแผ่น
ใช่เหรอ
Spy Kids เหมือนตอนเด็กอะแล้วมันแถมแว่น
เหมือนเหมือนเหมือนจะมีนะ
มันให้เป็นแว่นสองสีสีน้ำเงินสีแดง
อืม
ใช่ไหมใส่ไปปุ๊บไม่รู้เรื่องเลยดูไม่ออกเลย
ใช่เหรอมันเป็นทีดีแล้วเหรอตอนนั้นอะ
มันเป็นทีดีแบบทีดีปลอมๆอะ
อ่า
ทีดีที่ที่เอาภาพมาเหลื่อมกัน
เออ
แต่พี่ใส่แว่นอยู่แล้วไงแต่พี่ใส่นั้นเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอะ
ไม่รู้เรื่อง
หนักเลยคราวเนี้ย
ไม่เคยดูไม่เคยดูแบบใส่แว่น
Spy Kids อะมันจะมีภาคสุดท้ายที่มันเข้าไปในเกมอะอันนั้นน่ะต้องใส่แว่นแน่เลยเออ
อืมอืม
อันนั้นก็เท่นะ สุดเข้าไปในเกม
มันมีกี่ภาควะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันอะจำไม่ได้
เยอะประมาณสามสี่ภาคแต่ว่าฉันชอบทุกภาคเลยแบบชอบมาก
มันเป็นแบบแรงบันดาลใจวัยเด็กเลยป่ะ
เออแบบอยากมีบ้านต้นไม้อยากมีเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นหนังแบบว่า หนังที่ มีชื่อชั้นน่ะแล้วหยิบมาดูบ่อยๆหนังที่แบบหนังดีอ่ะหนังดีอ่ะ
มีชื่อฉันคืออะไร อ่ามีตำมีตำ
หนังดี หนังดีที่ไม่ใช่แค่เราสนุกอ่ะที่แบบทุกคนบอกว่ามันดีด้วย
อืม
พี่ว่าไททานิก
อืม
ที่พี่หยิบมาดูบ่อย
ผมเพิ่งมาดูตอนโต
ใช่หนูเพิ่งมาดูตอนโต
แบมเป็นคนไม่เคยดูไททานิกมาก่อนนะ
เออแล้วพี่
หนูก็ไม่เคยดู
เอาเหรอ
เพิ่งมาดูตอนที่พี่ให้ไปดูเนี่ยแหละ
พี่ดูครั้งแรกตอนแบบ ปออะไรไม่รู้อะเด็กๆเลยอะแล้ว เหมือนพี่ชายพี่ชายพี่อะลูกพี่ลูกน้องอะเขาไปหยิบไปไปเอาหามาเป็นวิดีโอหรือเป็นอะไรเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วบอกว่าเรื่องเนี้ยมีฉากโป๊
เด็กผู้ชายเนาะ
<laughs> มีฉากโป๊ ก็แต่ก็ดูกันทั้งบ้านนะตอนนั้น
อืม
แล้วก็แบบ ตอนนั้นดูแล้วไม่เข้าใจอะไรรู้แค่ว่าเนี่ย รถแก้ผ้าและน้ำท่วมรถแก้ผ้าเรือล่มแต่รู้สึกว่าหนังโอ้นี้หนังใหญ่
น้ำท่วม อ้าว
หนังใหญ่อะแบบมันใหญ่ มันอลังการเรือมันยำใหญ่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ชื่อไทยเขาใช้ชูรักเรือล่มจริงป่ะ
คิดว่า
ก็ชูรักเรือล่มจริงๆตรงมาก
คิดว่า เออ
แบบอย่างนี้เลยเหรอ
คิดว่า
โอเค
<laughs> แล้วก็พี่ชอบนี้มาก หนังอีกเรื่องนึงนะที่หยิบกลับมาดูบ่อยทั้งเต็มเรื่องแล้วก็ทั้งดูเป็นซีน คือหนังโจซิงฉือ อ่างงดิ
มัน
โจซิงฉืออะ
เออ ไอคนนั้นเหรอ
คนเล็กหมัดเทวดา
ไอคน ใส่ชุดสีเหลืองเหรอ
ไม่ใช่นั่นบุตรี
<laughs>
<laughs> คนเล็กหมัดเทวดาไง
ใครวะ
ขอโทษขอโทษไม่รู้
รู้จักแต่
เฮ้ย
ไม่ได้ดู
แจ็คกี้ชาน
ไม่ดูหนังจีนไม่ดูหนัง
ไม่ดู
อ่านี่หรอฮ่องกงอะไรเงี้ย
ผมจำหน้าเขาไม่ได้เว้ยแต่จำเรื่องคนเล็กหมัดเทวดาได้แต่จำหน้าเขาไม่ได้เว้ย
ไม่ไม่ค่อยดูอ่ะ หนูว่าหนูเคยดูคนเล็กหมัดเทวดา
คนนั้นแหละคนนั้นแหละ คนนั้นแหละ
คนมันเรื่องเกี่ยวกับหงอคงปะ
มีมีหงอคงด้วยโจซิงฉือ
ที่มันเป็นตัวปลอม
โจซิงฉือก็เล่นเป็นหงอคงด้วยแล้วก็คนเล็กหมัดเทวดาด้วย กังฟูฮัสเทิลอ่ะ
อืมอืม
โอ้นี่มันหนังในดวงใจของพี่เลยนะ
อืมหนูเคยดูหัว
เออ
ไม่ดูอ่ะไม่ดูหนัง
โซ
ที่มีเทพเมคาอาคีอ่ะ
จีน
คือจำอะไรไม่ได้เลยยกเว้นว่ามันกลางบ้านมันมีลานแล้วมันไปต่อยกันอะ
เออที่มี
<laughs> จำได้แค่นั้นอะ
ที่มีไอตัวจอมยุทธนักดนตรีเล่น
แล้วมีอาเจ
เล่นพินมีอาเจเออ
ผมหลอด
หนังหนังจีนที่จำได้ในยุคนั้นมัน จำได้มันเตะฟุตบอลอ่ะ
นักเตะเซรุมยี่เล่นเหมือนกัน
เขาเล่นด้วยใช่ไหม
เล่นด้วย ที่เป็น
นั่นมันตูดใช่ไหมน่ะ
<laughs> ไอ้นี่ไงไอ เอ่อเคลื่อนไหวแบบดิจิตอล
เออมันมันมันมีอะไรฮ่าฮ่า
เคยได้ยินใช่ปะ
เคยได้ยิน
มันมีอะไรฮ่าเยอะอะ
ไอเนี่ยไอคนเล็กหมัดเทวดาเด็กแนวนั่งขี้ เคยได้ยินปะ
ไม่
เฮ้ยไม่เคยเหรอ
หนูว่าเด็กๆหนูดูหนังน้อยว่ะ
มันแปลกๆอัน
อันอันเนี้ย
หนูดูแต่หนังแบบ Family Movie อะแต่ไม่ค่อยดูหนังแบบเนี้ย
อ่า ไอ คนเล็กหมัดเทวดาแบมก็ไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคย เคยดูแต่ผมจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแต่ชื่อมันดัง
ไปดูเลยนะ
ไปดูเลยเหรอ
ไปดูเลย
คือหนูคิดว่าหนูเคยดูแบบที่แบบคนที่บ้านเปิดแล้วเราก็อยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ย อ่ะ เหนือกว่าหนังสนุกตลกอ่ะพี่ว่ามันเป็นหนังดี
จริงเหรอ
จริง จริง
ถือว่าเป็นหนังเก่าที่
ถามคุณผู้ฟังเลยคนเล็กหมัดเทวดาดีไหม ถามเลย
เอ้ามีคนตอบไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่ดี
<laughs> ก็ถามความเห็นไง
<laughs> เราไม่เถียง เออดีดีจริงๆคือคำว่าหนังดีของพี่ก็คือเราจำมันได้
อืมอืมอืม
อืม
มันให้ข้อคิดเราที่ดี
อืม
มันถ่ายทำดี
อืม
มันสนุก ดีแล้วแค่นี้ดีแล้ว
อืม
เฮ้ยจะหนังโจซิงฉือพี่เคยไปย้อนดูหลายเรื่องแล้วก็พี่ก็ชอบทุกเรื่องเลย ชอบที่สุดนี่ยกให้อันนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยดูนะเก่ามาก เอ่อไซอิ๋ว
ภาคไหน
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน
อันนี้คือมูวี่เหรอ
สองมีสองภาค
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน
จริงๆนับขอนับแค่สองภาคสามนี่ มันไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าสองภาคแรก
อ่าอ่า
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน หนึ่งกับสอง
หนูเคยดูอันนึงเพราะว่าตอนมปลายอ่ะเรียนเอกอังกฤษจีนไงแล้วเราซื้อเปิดให้ดูแต่ไม่รู้อันนี้หรือเปล่า
เออ เฮ้ยไม่ใช่มั้งอันนั้นเก่ามากเลยนะ
อ๋อเหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลา อ่า
ใช่อยู่ย้อนเวลาเหรอ
ไม่น่าใช่แล้วอ่ะ
แค่นี้ก็ตลกแล้ว
ไม่น่าจะดู
เออแล้วที่มันจะมีมีมของ เรื่องนี้ก็คือมีมพระถังซัมจั๋ง
อืม
ร้องเพลง Only You
หรอ
เออ
Only You คือร้องไง
โอลี่เออเป็นเป็นพระนางน้ำจางอยู่ในคุกหรืออะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ เป็นเป็นหมูเหรอ
เป็นคนเป็นพระ
อ๋อน้ำตือปลาไก่นี่หว่า
เออนั่นมันตือโป๊ยไก่
ขอโทษ
แม่งพี่ดูแล้วแบบเชี่ยที่ คือเราเดาอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
เดาอะไรไม่ถูกเลย
อืม ก็น่าสนใจ
แต่ตอนจบซึ้งมากจะร้องไห้อ่ะ
โอ
แบบ
้
โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ คือจากพระเอกที่เรามองว่าเป็นตัวตลกตัวติงตองอ่ะ ทำไมมันเท่จังวะ ต้องดูสองภาคเลยนะภาคแรกเดียวไม่ได้
อืม มันบิ้วมา
อืม
มันบิ้วมาแล้วเป็นหนังที่แบบแปลกมากก็คือปกติเวลาหนังจบมันจะมี end credit อันเนี้ย end credit เป็นตัวอย่างตอนต่อไป คือแม่งถ่ายไว้แล้วอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันใช้อันนั้นเลยปะ
ใช่นั้นแหละ
หรือว่าแค่แค่ถ่ายไว้เฉย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช้นั้นแหละ
อื
แต่หนังดีดีแบบดีจนงงอ่ะ
ม เดี๋ยวดิงเดี๋ยวคนนะครับ
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนหรือว่าเดี๋ยวคนเดี๋ยวลิงนี่แหละจำไม่ได้ ดูนานแล้ว
ไม่รู้ว่าอะไรมาก่อน <laughs> อันนี้คือหนังวัยเด็กพี่โด่งนะที่แบบอยู่
เออ ไม่เด็กมากไม่เด็กมากเนี่ยชอบ
แต่แต่จริงไซอิ๋วมันก็ทำใหม่แทบแทบจะทุกปี
ทุกปี อืมใช่
ใช่ไหม อืมแล้วภาคล่าสุดนี้ถึงไหนแล้วพี่พี่ได้ตามไหม
ไม่รู้ ไม่ได้ตามเลยไซอิ๋ว
แต่ว่าภาคที่พี่จำก็คือภาคไอเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนใช่ไหม
ถ้าให้ขึ้นหิ้งในดวงใจนะไซอิ๋วที่ชอบสุดก็คือเดี๋ยวคนเดี๋ยวลิงเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนเนี่ยแหละ
ก็ภาคแรกอะเดี๋ยวคนเดี๋ยวลิงภาคสองก็
อืม
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน
เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน
<laughs> มีไหมหนังในดวงใจ
สับกันไป
หนังในดวงใจเหรอ
เออแบบในดวงใจเลยอ่ะ
วัยเด็กด้วยนะ
ก็ต้องแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม
ก็ใช่อันนั้นมันคือมันสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ของหนูมันขึ้นหิ้งไปแล้วไงมันไม่ต้องยกลงมา discuss แล้วอะ
ไม่แต่เขาหมากอะชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่าชอบหนังหรือชอบหนังสือ
หนูชอบหนังก่อนหนูดูหนังก่อนไงคะ
หนังก่อน อืม
ก็แค่รู้สึกว่าพอดูหนังแล้วมัน มันน่าประทับใจอะก็เลยไปอ่านหนังสือก็ทำให้ยิ่งชอบเข้าไปอีก
อ่า
มันจะเป็น step นั้นมากกว่า
เพราะเขาหมากน่าจะเกิดมาพร้อมแฮร์รี่ภาคหนึ่ง
หนูจำได้ว่าหนังเรื่องแรกให้หนูไปดูในโรงอะคือแฮร์รี่ภาคสอง
เอาภาคหนึ่งเกิดก่อนอีกเหรอ
คือไม่ไม่ไม่รู้ว่าเกิดพร้อมใช่แต่ว่าไปดูในโรงครั้งแรกอะ
ไม่นะอาจอาจจะ อาจจะเกิดก่อน เออ
คือภาคสองเพราะจำได้เลยว่า ยืนอยู่หน้าแม่อะ คือแม่นั่งเบาะใช่ไหมเราไปแบบไม่ยอมนั่งอะเหมือนเด็กดื้ออะแล้วก็ไปยืนแล้วก็ตกใจเพราะว่าในจอมีบาซิลิกเลื้อย
อืม อืม <laughs> อ๋อเลยกลัวงูไง
ไม่ได้โกงบาซิลิกแต่แค่ตกใจเพราะแบบเชี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
ใช่ปะ
<laughs> ก็เลยเป็นภาพจำอยู่ในหัวจนทุกวันนี้เลย
นี่เลยเลยกลัวงูนี่แหละ
อืม
ก็อาจจะเป็นจะเป็นหนึ่ง
ติดตาบาซิลิสมาแต่จริงบาซิลิสเป็นไก่นะ
ไม่ใช่
เป็นไก่
บาซิลิสมันเป็น ไก่ที่มีหางเป็นงู
สักอย่างอ่ะ
หรืออะไรอย่าง
ไก่ที่ถูกฟักโดยงูไก่งูที่ถูกฟักโดยไก่
ไม่ ไข่ไข่ออกจากไก่แล้วคางคกไปฟัก ออกมาเป็นงู
แล้วไอ้นี่
อันอันนี้คือตำนานจริงๆใช่ไหม
ไม่ไม่
เออ
สุดท้าย กลายเป็นหนังไก่
อ
จบเลย
ที่เล่ามา
่า
<laughs>